ใครที่มีอาการหนาวในนะคะ หนาวอยู่ภายในนะคะ มือเท้าเย็นนะ ลองทำสามอย่างนี้ดูนะคะ เพื่อปรับสมดุลภาวะเย็นด้วยตัวเองค่ะหนึ่งเลยก็คือการเลี่ยงของเย็นนะคะ พวกน้ำเย็นไอศครีมเลี่ยงไปก่อนแล้วในทุกมื้อพยายามกินน้ำซุปร้อนๆนะคะ หรือว่ากินน้ำขิงก็ได้ เป็นการเพิ่มความอุ่นให้กับร่างกาย แล้วก็ทำให้ระบบย่อยทำงานได้ดีขึ้นค่ะสอง เพิ่มไฟกระจายลมนะคะ ออกกำลังกายทุกวันให้สม่ำเสมอนะคะ ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหักโหมนะคะ แต่ว่าเน้นช่วงเวลาให้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็ทำสม่ำเสมอต่อเนื่องทุกวัน จะเป็นการเพิ่มไฟให้กระจายลมไปเลี้ยงส่วนปลายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อสามนะคะ พยายามทำให้ไฟในร่างกายของเรามันดีอย่างเสถียร ด้วยการมีกิจวัตรประจำวันที่ดีค่ะ ลองกินให้เป็นเวลา ตื่นให้เป็นเวลา นอนให้เป็นเวลา ขับถ่ายให้เป็นเวลาดู กิจวัตรที่ดีจะช่วยเซตระบบเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วอาการหนาวในของคุณจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ